เต่าเชิญยิ้มตำนานตลกยุค 90 เปิดใจชีวิตสุดเฟื่องฟู สู่บทเรียนชีวิตที่พอเพียง เต่าเชิญยิ้มชื่อนี้ยังคงเป็นที่จดจำสำหรับคนที่เติบโตมาในยุค 90 ไม่ว่าจะด้วยวลีติดหูอย่างฮานาก้า หรือความสนุกสนานจากการแสดงตลกของเขา บนเวทีคาเฟ่ที่เคยเฟื่องฟูในอดีต แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของวงการตลก ชีวิตของเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยเช่นกัน จากยุคที่มีเงินไหลมาเทมาแบบไม่ขาดสาย จนถึงยุคที่เขาเลือกเดินบนเส้นทางที่เรียบง่ายและสงบสุขมากขึ้น เรื่องราวของเต่าเชิญยิ้มเป็นมากกว่าชีวประวัติของตลกดัง แต่ยังเป็นบทเรียนชีวิตที่มีคุณค่า เต่าเชิญยิ้มหรือชื่อจริงชาตรีทองจันดี เล่าถึงจุดเริ่มต้นในวงการตลกว่า เขาไม่ได้เริ่มต้นในฐานะตลกโดยตรง แต่เริ่มจากการเป็นลิเก ก่อนจะมาทำหน้าที่ตีกลองในคณะตลกของโน้ตเชิญยิ้ม ซึ่งเป็นน้าของเขา ด้วยการอยู่ใกล้ชิดและซึมซับมุกตลกจากการแสดงทุกวัน ทำให้เขามีความสามารถในการจดจำมุก และนำไปปรับใช้ได้อย่างคล่องแคล่ว จนในที่สุดก็ได้มีโอกาสก้าวขึ้นมาเป็นตลกในคณะของตนเอง ยุคนั้นเป็นยุคทองของคาเฟ่ที่เต็มไปด้วยสีสันและเสียงหัวเราะ วงการตลกกำลังอยู่ในช่วงเฟื่องฟู และเต่าเชิญยิ้ม ก็เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมาก งานแน่นจนแทบไม่มีวันหยุด ตั้งแต่2 ทุ่มถึงตี 5ของทุกคืน เขาเล่าว่าในช่วงเวลานั้นมีรายได้มหาศาล บางคืนรายได้จากคาเฟ่เพียงอย่างเดียวอยู่ที่หลักหมื่นบาท หากมีงานแสดงละครหรือภาพยนตร์เพิ่มเติม รายได้ก็ยิ่งพุ่งสูงขึ้น ชีวิตของเขาถือว่ามั่งคั่งจนถึงขนาดที่โน้ตเชิญยิ้มเคยพูดเล่นว่า รายได้ของเต่าในตอนนั้นยังมากกว่านายกรัฐมนตรีเสียอีก แต่ในขณะที่รายได้สูง การใช้ชีวิตของเต่าก็เต็มไปด้วยความฟุ่มเฟือย โดยเฉพาะกับความชื่นชอบในรถยนต์ เขาเล่าว่าเคยเปลี่ยนรถมากถึง 50 คัน โดยรถแต่ละคันที่ซื้อมาใหม่มักจะถูกขายออกภายในไม่กี่เดือน เพื่อซื้อคันใหม่ที่ถูกใจมากกว่า เขายอมรับว่าความหลงใหลในรถยนต์ทำให้เขาใช้เงินไปอย่างไร้การวางแผน แม้จะได้รับคำเตือนจากภรรยา แต่เขาก็ยังใช้จ่ายอย่างต่อเนื่อง เงินหลายล้านบาทถูกใช้ไปกับการเปลี่ยนรถและการตกแต่งรถ ไม่ว่าจะเป็นการโหลดสายแม็ก หรือการติดตั้งทีวีและเครื่องเสียงในรถยนต์ เขาเองก็ยอมรับว่าหากมีการจัดการที่ดีกว่านี้ เงินเหล่านั้นอาจเพียงพอสำหรับซื้อบ้านราคา 10 ล้านบาทได้ในยุคนั้น เมื่อยุคทองของคาเฟ่สิ้นสุดลง พร้อมกับความนิยมในวงการตลกที่ลดลง เต่าเชิญยิ้มก็เริ่มเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆในชีวิต เขาเลือกที่จะปรับตัวและหาหนทางสร้างรายได้ด้วยวิธีที่แตกต่างออกไป โดยในช่วงที่โควิด-19 ระบาด และธุรกิจต่างๆต้องปิดตัว เขาเริ่มอาชีพใหม่ในฐานะช่างตัดผมเดลิเวอรี่ รับจ้างตัดผมในหมู่บ้านหรือในชุมชน คิดค่าบริการหัวละ 100 บาท แม้รายได้จะลดลงเมื่อเทียบกับอดีต แต่เขาก็ยังคงมีความสุขกับการทำงานที่เรียบง่ายและได้พบปะผู้คน นอกจากนี้ เต่าเชิญยิ้มยังเคยเจอกระแสดราม่าที่ถูกกล่าวหาว่า ตลกตกอับ หลังมีภาพที่เขาช่วยภรรยาขายไก่ทอดถูกเผยแพร่บนโซเชียล เรื่องราวดังกล่าวถูกนำไปพาดหัวข่าวจนสร้างความเข้าใจผิดในหมู่ผู้คน แต่เขาชี้แจงว่าเป็นเพียงการช่วยงานครอบครัว และยังมีรายได้จากงานบันเทิงปกติ อีกทั้งยังเผยว่าข่าวนี้กลับสร้างโอกาสให้เขา ได้รับการติดต่อจากรายการทีวีต่างๆ และช่วยให้กระแสในวงการกลับมาคึกคักอีกครั้ง ปัจจุบันเต่าเชิญยิ้มใช้ชีวิตอย่างพอเพียงและสงบสุข เขาเล่าว่าโชคดีที่ภรรยาเป็นคนเก็บออมเงินให้ตลอด ทำให้วันนี้เขาไม่มีหนี้สิน ลูกชายทั้งสองคนเรียนจบและทำงานมั่นคง คนหนึ่งเป็นนักบิน ส่วนอีกคนทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ เต่ารู้สึกภาคภูมิใจกับครอบครัว และยืนยันว่าชีวิตในวัย 60 ปีของเขาเต็มไปด้วยความสุข ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย ปั่นจักรยาน หรือการสวดมนต์เพื่อปล่อยวางจากความเครียด เต่าเชิญยิ้มกล่าวว่า แม้เขาจะไม่ได้ร่ำรวยเหมือนในอดีต แต่เขาก็ไม่ทุกข์ร้อนหรือกังวลกับชีวิตปัจจุบัน เพราะเขาเชื่อว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เงินทองหรือทรัพย์สิน แต่อยู่ที่การรู้จักพอและการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญที่เขาอยากส่งต่อให้กับคนรุ่นหลัง เรื่องราวของเต่าเชิญยิ้ม เป็นทั้งภาพสะท้อนของวงการบันเทิงในอดีต และบทเรียนที่สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการวางแผนชีวิต และการปรับตัวตามสถานการณ์ แม้เวลาจะเปลี่ยนไป แต่เขายังคงเป็นตัวอย่างของความสุขที่เกิดจากการพอใจในสิ่งที่ตนมี และยังคงเป็นที่รักของแฟนๆตลอดมา